เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Pocket Ants เหมือนเดิมนะครับผมก็คือเกมอาณาจักรมดอันยิ่งใหญ่ของเรานั่นแหละคราวนี้นะฮะผมจะมาอัปเกรดนี่ครับผมโรงเก็บใบไม้นะฮะ โรงเก็บใบไม้ตอนนี้ผมเก็บเต็มแล้วอ่ะผมต้องอัปเกรดมันอีกเราก็อัปเกรดไปเลยใช้เวลา3นาทีอัพแม่งเลยนี่ อัพสิวะอัพเรียบร้อย อ่ะตอนนี้มัน50/50แล้วอ่ะผม มันเก็บเพิ่มไม่ได้แล้วเราก็ให้ worker ไม่ต้องไปเก็บใบไม้แล้ว เก็บอาหารอย่างเดียว นี่ให้ worker ไปเก็บอาหาร8ตัวเลยนะ เพราะว่าใบไม้มันเต็มแล้วอ่ะเก็บมามันก็เอาใส่ไม่ได้มันก็จะเสียเปล่านะครับ ตอนนี้ ราชินีของเราไข่ได้ไข่ครบหรือยัง9ตัวแล้วครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่10นะ ออกมาสิตัวที่10ออกมาสิ เรียบร้อยครับผมตัวที่10เราได้ออกมาแล้ว เราได้ worker มา10ตัวแล้วฮะคนงานของเรามี10ตัวแล้วคราวนี้ สบายเลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเราจะอัพ colony ของเราอีกนะฮะ อัพให้มัน มี15คนงานเราจะได้สบายขึ้นกว่านี้อัพเลย3นาทีปึ๊บ ระหว่างนี้เราก็ เดี๋ยวจัดสรรคนงานใหม่ก่อน ไม่ต้องให้ใครมาป้อน queen แล้วคราวนี้ เราก็เอาไปเก็บใบไม้สัก3ตัวเก็บอาหาร7ตัวนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องให้ใครป้อน queen แล้วนะเพราะว่า queen อิ่มแล้วถ้าเราอัพตัวนี้ได้มันก็ถึงจะได้ไปป้อนอีก เดี๋ยวอันนี้เราเอาไว้ที่หลังนะผมว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นอ่ะเพราะว่าตัวนี้ ถ้าเราอัปเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปเก็บเมล็ดมาไว้อ่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปเก็บเมล็ดไงคือเนี่ยเมล็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เมล็ดมันอยู่ตรงนี้คือมันมีมดสีแดงอยู่ตรงนี้ครับถ้าเราจะไปเก็บเมล็ดตรงนี้นะฮะ เราต้องไป แย่งชิงอ่ะเหมือน มันจะมีมดทหารอ่ะคอยกัดมดงานเราถ้า เราไปเก็บเมล็ด ตรงนี้นะฮะมดทหารของพวกมดสีแดงอ่ะจะมากัดคนงานเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งอัพดีกว่า ผมจะ สร้างทหารก่อนแล้วกัน ค่อยอัพเนาะ สร้างเรามีทหารก่อนเราค่อยอัพ ไอ้นี่แล้วก็เอามันมาเก็บนะฮะ อ๋อแต่ว่า เฮ้ยยังไงมันก็ต้อง อัพว่ะ นี่ครับเพราะว่า ทหารเราอ่ะ เราต้องอัพราชินีเว้ยมันถึงจะได้ทหารอ่ะ ว่ะมันบังคับให้อัพว่ะก็อัพเลยแล้วกันนะครับ โอเค complete แล้วตัวนี้ผมอัพเลยแล้วกันใช้เวลา1นาที โอ้ยนึกว่าจะสบายๆแล้วไม่ใช่ละ ที่จริงมันก็ได้แหละมันเอามดไปเก็บได้แหละแต่ต้องระวังทหารเขาคือทหารเขาไม่ได้มากัดประจำฮะทหารเขาจะมากัดเรื่อยๆนะฮะเวลามดงานเราไปเก็บแต่ถ้าเราไปเก็บเองเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงได้แต่ถ้าเราไปเก็บเองแม่งขี้เกียจ <laughs> มันใช้กี่อันในการอัปเกรด15อันใช่ไหม15อันเราจะทำไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรมดเดี๋ยวมดงานก็เพิ่ม รอไปก่อน1นาที15อัน15อัน15อัน นี่เดี๋ยวผมพามาดูนี่ครับผมมันก็จะมีพวกมดงานมันก็ไม่กัดเราหรอกนี่แต่ไอ้มดตัวใหญ่ๆมดทหารเนี่ยมันจะกัดครับเวลาเรามาแย่งอาหารเขา มันจะกัดเราเลย เราต้องระวังตรงนี้ฮะ อัปเกรดอัปเกรดอันนี้ก็จะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยพระราม เราสามารถเก็บไปไว้ได้แล้ว แล้วเราต้องเก็บอีก15อันใช่ไหมเนี่ย ไหนวะภารกิจอะไรวะเนี่ย อ่ะยังไงมันก็ต้องทำแหละเนาะ ถ้าไม่ทำมันก็ จะไม่มีทหาร อ้าว เดี๋ยวผมหาภารกิจที่มันเสร็จอะผมจะเคลมเอาไอเทม ได้แค่นี้เองเหรอ ไป เราใช้คนงานดีกว่า ผมใช้คนงานดีกว่าครับเอา worker ไปเก็บดีกว่า เก็บ2ตัวพอปึ๊บ แล้วเราอีกคนหนึ่งนะฮะ เราต้องเล็งดีๆครับนี่ฮะเล็งดีๆ เวลามดงานเขาไม่อยู่แล้วก็เข้ามาเลย นี่ผมก็ชัวซอสไว้ก่อน ถ้าไม่ซอสก็มดงานเราก็ไม่รู้นะว่าจะมาเก็บอันไหนเราต้องซอสไว้ นี่คอยดูเดี๋ยวราชินีเราหิวอีกแล้วเห็นไหม อ๋อเพราะว่าราชินีเราหิวเพราะว่าเราสร้างอัปเกรดไอเนี่ยมันทำให้สร้างมดงานได้15ตัว โอเคผมป้อนเลยแล้วกันผมป้อนเองเลยแล้วกันครับ ปึ๊บป้อนเองเลย ป้อนป้อนป้อน อ่ะแล้วผมก็จะไปเก็บเมล็ดมาไว้เองด้วยนะ ผมตั้ง worker ให้ไปป้อนอาหาร queen เลยดีกว่า ลดอาหารลงแล้วไปเก็บใบไม้เพิ่มโอเคอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าผมขี้เกียจป้อนอาหาร queen เองอะขี้เกียจเฝ้ามันอะ ปึ๊บรีบเก็บฮะต้องดูด้วยถ้ามดหัวโปมามดทหารเข้ามาต้องรีบหนีนะ งั้นตายแน่เขากัดเอาแป๊บเดียวเดี้ยงเลย ถ้าตายปุ๊บมันก็จะไปเกิดใหม่เป็นไข่ของราชินี อึ๊บโอเค ตอนนี้มี3อันแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวถ้าเรามีมดทหารเมื่อไหร่เราจะไปถล่มมันนะไอ้พวกมดสีแดง เราไม่ยอมใครอยู่แล้ว ภารกิจอะไรเนี่ย โอเคมี worker กี่ตัวแล้วเนี่ยที่เหลือ ยังไม่มีเลย กำลังไข่อยู่ เราไปเก็บ seed ให้มันได้15อันก่อน ไงเพื่อนรอดอยู่ไหม ยังรอดอยู่นะ มี worker กับ เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ยเกือบดีนะมันไม่เข้ามาโจมตี โอ้โหดีมันแค่เดินผ่าน รีบเก็บรีบเก็บ ไปฮะ <laughs> เอ้า เอาหายไปไหนอ่ะเฮ้ยแต่ยังอยู่นะยังถืออยู่ยังถืออยู่ There are idea worker ก็คือมี worker ที่ว่างงานอยู่เขาบอกว่าเสนอไอเดียให้มันดูซิว่าให้มันทำอะไรประมาณนี้ฮะ เอ้า เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ เอา worker ไปเก็บอันนี้ ไป6อันแล้วเว้ย เดี๋ยวถ้ากูมีทหารเถอะมึงเสร็จแน่ไอ้พวกมัน ไอ้พวกมดงานของเขาไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราโดน <laughs> มดทหารกัดนี่โหเจ็บแป๊บเดียวตาย เราต้องรีบหลอยครับหลอยซีดให้ได้15อัน worker เกิดใหม่อีกแล้ว เราต้องรีบหลอย seed มันต้องให้กูสั่งทุกอย่างอ๋อมันตายเห็นไหมครับมันตายเพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือ worker ทำงานตัวนี้แค่1ตัวเพราะว่าตอนแรกเราตั้งไว้2ตัวไงแต่มันตาย มันก็เลยเหลือแค่1บอกแล้วว่าโดนกัด เราต้องไปเอาเอง ถ้าเราไม่เอาเองมันจะช้ามากครับผมเพราะว่า คนงานเราจะโดนกัดบ่อยมากเฮ้ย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 ได้ป่ะ2ตัวเลยเพื่อนรีบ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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็วรอเขาก่อนครับรอเขาก่อนว่าเขาจะได้ไหมลุ้นช่วยเขาได้ว่ะ เมื่อกี้เกือบมันกัดนะดีมันไม่ได้กัดผมก็ มันต้องเข้าใกล้ๆเข้าใกล้มันจริงๆอะครับมันถึงจะกัด8 9อันแล้วโอ้โห อันนี้อะไรได้อะไร ไม่มีเมล็ดซีดให้ฟรีเหรอ โอ้โหให้แต่อาหาร70แล้วเนี่ย มี worker เกิดใหม่อีกแล้ว เอาไปเก็บใบไม้ไป จะเต็มหรือยังเนี่ยเหลืออีก1ตัวครับ worker จะตันแล้ว เดี๋ยวเขาป้อนอาหารอีก1ตัวนะ คนงานเราก็จะ เต็มพิกัด ตึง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  เก็บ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  เก็บเก็บเก็บเร็ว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  เฮ้ยให้ได้นะเว้ยให้ได้นะเว้ยลุ้นครับลุ้นลุ้นช่วยเพื่อน ลุ้นช่วยเพื่อนเรา ได้ไหม ได้ไหมโอเคไปไป ถอยเลยถอยเลย10อ้าวอะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อนก่อน ไอ้นั่นเอามาอีก2กับเรา1เป็น3เป็น14อันอุ้ยใกล้จะครบ15อันแล้วนี่ โอเคครับ worker เราเยอะแล้ว เราก็ไม่ต้องให้คนมาป้อน queen แล้วนะ คราวนี้เราก็ อ่ะ ไม่ต้องให้ใครมาป้อนอาหาร queen แล้วเพราะว่า queen ไม่หิวแล้วครับมันถึงขีดจำกัดแล้ว ก็ถ้าอัพอีกก็ได้เหรอเนี่ย50ใบไม้เลยเหรอ50ใบไม้เราจะได้มดงาน20ตัว ไม่อะเราจะอัพ อันนี้ให้เป็นเลเวล2เพื่อที่จะเอาทหารมาสู้กับเขา ต้องรีบเร่งรีบเร่งรีบเร่ง รีบเร่งไปเอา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  ไปเอาไปเอาเอ้ยเพื่อนเอาไปได้แล้วน่าจะ15แล้วกับไอ้ตัวเนี้ย16 17เออ17อันพอดี เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเพื่อนถอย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  <laughs> เฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะอู้กลับได้ทั้ง3ตัวเลย ดีแล้วไม่โดนกิน ไปเอาไปคืน เอาไปคืน ไม่ใช่เอาไปคืนเอาไปเก็บดิ เรียบร้อยแล้ว15อัน โช โอเค เราอัพเลยแล้วกันเราจะได้มีทหารไปสู้กับไอ้พวกมดแดงแล้วฮะ Red Ant นี่มี77ตัวเลยนะเราจะมีทหารไปสู้กับมันแล้วโอเคเรากดอัปเกรดเลยแล้วกัน พามอ่ะ ก็ สำหรับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเราอัปเกรด มด ทหารของเรานะฮะเดี๋ยวเรา EP หน้าครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในเมื่อเรามีทหารแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อแล้วทหาร มันจะควบคุมยังไงเดี๋ยวผมมาสอนควบคุมทหารใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย